สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะบางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวสองที่มาส่องคนโสดชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ หลายๆคนถามนะคะว่าโสดแบบไหนดูได้บ้างนะคะ คืออาจจะเป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลย คือโสดไม่มีใครโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ดูได้ อันนี้คือคนโสดนะคะ หรือคนโสดที่มีคนคุยนะคะ เพิ่งเริ่มคุยกัน แต่ว่ายังไม่ได้แบบ ตกลงปรงใจที่จะเรียกกันว่าแฟน ยังไม่มีสถานะ เพิ่งที่จะเริ่มทำความรู้จักกัน อ่ะ อันเนี้ยดูได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเรื่องราวของไพ่มัน อ่า มี energy ขึ้นมาสอดคล้องนะคะ อืม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คนโสดนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ หกไม้เท้าค่ะ สี่ดาบนะคะ และเป็นไพ่เฮอร์มิตค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยเคยดิวนะ หรือเคยคบนะคะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันเหมือนกับหยุดนิ่งอะ่ะ เออ คือคุณอาจจะเป็นคนโสดที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีพันธภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ บางคนนะคะ เลิกรานะคะ กับคนรักนะคะ แต่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ด้วยความที่แต่งงานอยู่กินกัน แล้วมีลูก มีธุรกิจร่วมกัน อ่า นะคะ มีความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่า มันจบลงในในความสัมพันธ์ของของคนรักกันนึกออกปะแต่ หน้าที่ความรับผิดชอบในฐานะพ่อแม่หรือ ในฐานะของอ่า connection เพื่อนร่วมงานอ่าความรับผิดชอบในเรื่องของการงานมันก็ยังคงมีอยู่แต่ความสัมพันธ์นั้นมันได้จบแล้วได้หยุดแล้วได้พอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเนาะบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนอาจจะเริ่มต้นที่จะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เริ่มต้นมานานสักระยะหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่พัฒนาเลย สักระยะหนึ่งไม่รู้สึกว่ามันน่าจะเกินหกเดือนด้วยซ้ำไปนะอืมแทนที่ว่ามันจะพัฒนามันกลับหยุดนิ่งอืมก็เลยกลายว่า เราเรายังไงแล้วเราเราเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ว่า ความสัมพันธ์มันถูกชะงักไว้ถูกสต็อปไว้อะไรประมาณนี้นะคะถูกโฮไว้อย่างเงี้ยเนาะตัวคุณก็ ไม่กล้าที่จะเรียกร้องหรือว่าไม่กล้าที่จะถามหรือจะพูดอะไรออกไปเพราะว่าเราก็กลัวว่าเอ้ยเขาจะ คิดไม่ตรงกันกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็มีความกังวลอยู่ตรงนั้นนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดนะคะประจำเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ควีนถือถ้วย แฮงแมนค่ะ และเป็นไพ่ไฮโลแฟนนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะสำหรับคนที่ โสดแต่มีคนคุยอืมที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันมันหยุดนิ่งใช่ปะเออมันรู้สึกว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย คุณจะเริ่มไม่ไหวแล้วอะคุณจะเริ่มแบบจะเอายังไงก็ว่ามา จะพัฒนาไหมถ้าไม่พัฒนาก็ไม่ต้องค้างอยู่แบบนี้ก็ปรับเปลี่ยนสถานะให้ให้มันชัดเจนไปเลยว่าเออมันพัฒนาไม่ได้ก็กลายเป็นเพื่อนกันไปนะอะไรเงี้ยเราจะได้แบบเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเราจะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองอะไรอย่างงี้นะคะสำหรับนะคะคนที่เอ่อ อยู่กันด้วยภาระความรับผิดชอบตามหน้าที่เนาะก็ยังไม่สามารถที่จะละทิ้งหน้าที่ตรงนี้ไปไหนได้ความรับผิดชอบยังคงอยู่นะคะหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆสิ่งที่เราต้องทำก็ยังต้องทำอยู่ นะคะอืมเนาะก็อย่างที่บอกค่ะ คือตัวคุณตัวคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าอยากจะไปจากตรงเนี้ยแต่ไม่รู้สึกว่าในเดือนธันวาคมเนี้ย ในเรื่องของความรักมันยังขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้อืม คนใหม่ๆที่เข้ามาก็ยังไม่มี นะคะ <laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะอาจจะต้องโสดไปยาวๆสักระยะหนึ่งนะคะอยู่กับตัวเองโฟกัสความสุขของตัวเองพัฒนาปรับปรุงตัวเองแบบนี้จะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ หก ดาบนะคะ สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ หกถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เป็นคนโสดนะ เอ่อ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็คืออาจจะเลยเดือนธันวาคมไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ ในส่วนของคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาเนี่ย มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะตัดความสัมพันธ์นี้ทิ้งไป แล้วจะมีคนเก่าๆเข้ามาในชีวิตคุณ อืม คนเก่าในที่นี้อาจจะแบบเก่าแบบเก่าแบบ puppy love ไปเลย เก่าแบบเด็กๆน้อยๆไปเลย หรืออาจจะแบบเป็นคนเก่าที่ที่เราเคยคุยแต่ว่าไม่ไม่ได้พัฒนาแล้วก็หายไปหายจากกันไปแล้วมีโอกาสที่จะวนกลับมาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเจอเพื่อนเก่าที่เอ่อเราเคยรู้จักกันเราเคยเรียนด้วยกันแล้วก็ห่างหายกันไปแล้วกลับมาเขาเอ่อมาถูกอกถูกใจแล้วก็คุยกันอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เอ่อโสดแล้วก็อยู่ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็ยังคงต้องดูแลอยู่แล้วก็คงอยากยังต้อง balance ชีวิตตัวเองอยู่อ่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าคุณน่าจะเอ่อวางปัญหาหรือว่ามันไม่ใช่การปลงนะคุณมันคือการวางปัญหาเข้าใจสถานภาพสถานการณ์ณตอนนี้แล้วพยายาม balance ชีวิตตัวเองให้ให้มีความสุขมากที่สุดให้ให้สามารถดำเนินต่อไปได้ ในส่วนของความรักเรื่องราวของความรักไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่าจะไม่ได้โฟกัสอะค่ะอืมน่าจะไม่ได้โฟกัสน่าจะโฟกัสชีวิตตัวเองมากกว่าในในส่วนของอนาคตนะคะตรงนี้นะซึ่งไม่รู้สึกว่ามันมันไม่มีมันไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะคะถ้าคุณอยากจะเปิดใจคุณเปิดใจได้ถ้าหากคุณไม่พร้อมคุณก็อยู่กับตัวเองไปก่อนแบบนี้มันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกเลยมันอยู่ที่คุณตัดสินใจเท่านั้นเองนะคะอ่าเขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่อยู่กันด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมีสถานะที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกคุณสามารถที่จะปรองดองกันได้นะไม่จำเป็นที่ต้องเกลียดกันปรองดองกันได้มีอะไรมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของลูกเรื่องของอ่าความรับผิดชอบที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเรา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 ขาดกันในความสัมพันธ์ของคนรักแต่ไม่จำเป็นที่ต้องเกลียดกันนี่ถูกต้องปะสามารถที่จะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันต่างคนต่างทำหน้าที่ให้มันดีมากที่สุดเออเท่านั้นเองนะคะเหนือสิ่งอื่นใดคือมันจะต้องสบายใจด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดนะคะขอคำแนะนำด้วยค่ะคำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Judgment นะคะสิบไม้เท้า ควีนถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ The Fool นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด ไพ่ทาโร่แนะนำว่าปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระบ้าง ปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยความคิดนะคะ หาเวลาพักผ่อน อืม อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ อยากกินอะไรกินนะคะ อยากเที่ยวเที่ยวนะคะ อืม บางครั้งบางทีเราอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากวิตกกังวล เอาหลายๆเรื่องมาผสมปนเปกันไปหมด จนกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนบ่า แล้วก็คิดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหัวจนแบบจะระเบิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่าวางลงนะคะ วางลงแล้วก็ เขาเรียกว่า ใช้ชีวิตแบบสบายๆบ้าง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ทำแค่วันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ อย่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนบ่าของคุณ จนบางครั้งบางทีอ่ะ มันหนักเกินไปหรือเปล่า มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบกหนักขนาดนั้นก็ได้ พักบ้างนะคะ พักบ้างนะ ก็ให้อิสระกับตัวเองได้พักผ่อนได้ฮีลใจบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืม อ่า เขาเรียกว่า แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ